เข้ามาแล้วก็เตรียมถามจัดของขวัญมา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิ้น นะ หนึ่ง หนึ่งของขวัญต่อหนึ่งคำถามมาถามมาได้ อย่าลืมมาแชร์ออกไปด้วยคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะมีเวลาก็ไปสวดมนต์กันบ้างนะ เร็วเข้า เร็วเซเออ เข้ามาแล้วก็เตรียมมานะถามได้เลยนะ สีพรุ่งนี้จะมีโชคไหมคะอ่ะเดี๋ยวดูให้คุณสี น่าจะมีโชคนะไพ่ใบนี้บอกน่าจะมีโชคนะไพ่ handmade ขึ้นนะ อ่ามีโอกาสมีโชคนะคุณสีขอบคุณสำหรับหนึ่งดอกกุหลาบจัดมา หัวใจส้ม เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิ้น ใครจะถามอะไรก็จัดมานะคำถามละหนึ่งของขวัญจัดมาได้ เร็ว โดนัท เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิ้น นะ เออว่ากันไปเซ่เจ้าทั้งหลาย เร็ว เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิ้นเพียงเท่านั้น เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามเข้ามา เร็วแซ่เออ คุณสีมีโชคอะเนี่ย ตามที่ดูไปแล้วมีโชคนะเออ จัดมา อ๋อต้องจัดของขวัญมาก่อนครับนะ เอาหัวใจส้มมาก่อนครับดวงหนึ่งหรือดอกกุหลาบก็ได้หรือพันแผ่นยันก็ได้ นะ อย่างหนึ่งเหรียญน่ะหนึ่งเหรียญเท่านั้นแหละเอาเข้ามานะ เอามาแล้วมีแผ่นยันมาแล้วตั้งคำถามได้เลยคนให้แผ่นยัน พิมพ์ชื่อเล่นแล้วตามด้วยคำถามเข้ามาขอบคุณมากสำหรับแผ่นยัน แผ่นยันนะ เอาเข้ามาเร็ว นะจัดของขวัญมาหนึ่งแผ่นยันมาแล้ว เอาถามได้นะคนละหนึ่งคำถาม ต่อหนึ่งของขวัญอุ้ม ไปสมัครงานร้านทองไว้หนูจะได้ไหมคะ ไพ่ The Lover ครับมีโอกาสรับครับ นะ มีโอกาสรับนะครับนะไพ่ The Lover ไพ่ดีนะไพ่